พระที่เข้านิโรธสมาบัติท่านเนี่ยจะปิดวาจาแล้วนั่งสมาธิ จะเข้าไปอยู่ในถ้ำหรือเข้าไปอยู่ในสถานที่ปิด ไม่ให้ใครเข้าไปพบเจอเลย ท่านจะเข้านิโรธสมาบัติ นั่งสมาธิอย่างเดียว ไม่ออกไปไหน ไม่ฉันอะไรเลย แล้วก็นั่งสมาธิอย่างเดียว แล้วชำระจิตของท่าน ในพุทธกาลเนี่ยเคยมีพระที่เข้านิโรธสมาบัตินานๆนะ แต่ปัจจุบันเอ่อแต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติเอาไว้ว่า ต้องเอ่อเจ็ดถึงสิบห้าวัน ต้องไม่เกินสิบห้าวัน เหมือนพระธุดงค์ไม่เหมือนค่ะ พระธุดงค์ก็คือจะมีการฉันได้ แล้วก็เดินจาริกเข้าไปในป่าห่างจากผู้คน จะมีระยะกำหนดอะค่ะว่ากี่กิโลกี่กิโล ฉะนั้นน่ะพระธุดงค์เนี่ยท่านจะปลีกวิเวกเพื่อไม่ให้เจอผู้คน แล้วก็ยังมีการฉันได้ แต่ท่านเตรียมตัวตายเสมอ ตายได้ในขณะที่ธุดงค์เสมอค่ะ แต่พระที่เข้านิโรธสมาบัติท่านจะเข้ากรรมฐาน แล้วไม่ออกจากกรรมฐานเลยเป็นระยะเวลานะ เอ่อ สามวัน เจ็ดวัน แต่ไม่เกินสิบห้าวัน แล้วแต่รูปแล้วแต่องค์ แต่โดยปกติแล้วเนี่ย การเข้านิโรธสมาบัติเนี่ย พระที่จะเข้านิโรธสมาบัติได้เนี่ยต้องเป็นพระที่มีอภิญญาสมาบัติแล้ว ต้องได้ อย่างน้อยเป็นแบบ ฌานแปด แล้วก็จะต้องเป็นพระที่ปฏิบัติดี มีความบริสุทธิ์ในจิต ซึ่งแต่ละองค์นะคะ แต่ว่าแต่ละองค์แต่ละท่านจะเข้าไม่ไม่เวลาไม่ไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากัน แล้วแต่แล้วแต่ท่าน ด้วยความที่ว่าท่านน่ะอยู่ใน กรรมฐานตลอด แล้วท่านเนี่ยอยู่ในศีลตลอด ทำให้ดวงจิตของท่านเนี่ยมีความใสสว่างแล้วก็บริสุทธิ์มากๆ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ท่านออกจากนิโรธสมาบัติ คนก็จะไปรับ แต่เวลาที่คนไปรับอะค่ะ จะต้องมีพระที่เป็นพระ สุปฏิปันโน ที่รู้อารมณ์สภาวะอารมณ์ของจิต ว่าท่านออกมาแล้วจิตท่านเคลื่อนไปอยู่ที่ใด ท่านก็จะไปรับกัน อันนี้ก็จะเป็นพระนะคะ ไปรับอีกทีหนึ่งก็จะเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นั้นเรียกว่าพระสุปฏิปันโนนะ ก็จะมีตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์นะ นั้นเรียกว่าพระสุปฏิปันโนแล้วกันเนาะ ซึ่งท่านจะต้องรู้อารมณ์จิตในช่วงนั้นๆว่า เอ่อ พระที่เข้านิโรธสมาบัติตอนนี้จิตของท่านไปถึงไหน ท่านก็จะไปรับเพื่อ ประคองกายสังขาร แล้วก็ คอยดู คราวนี้ ชาวบ้านเนี่ยเมื่อรู้ว่าพระท่านออกนิโรธสมาบัติก็จะมาทำบุญค่ะ อานิสงส์ตรงนี้แหละ ที่ทำให้บุญกุศลเนี่ยเวลาที่เราทำบุญกับพระที่ออกนิโรธสมาบัติด้วยสภาวะจิตของท่านที่ เมตตาแล้วก็ปราศจากกิเลสต่างๆ จึงมีอานิสงส์สามารถที่จะขออะไรก็ได้ อันนี้เป็นอานิสงส์สูงมาก แล้วหาทำได้ยาก หาทำได้ยากเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพระที่ท่านเข้านิโรธสมาบัติท่านก็มักจะปิดตัว ฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสทำบุญกับพระที่ออกนิโรธสมาบัติ อธิษฐานนะใช้คำว่าอธิษฐานนะ ขอพรบางครั้งบางทีอ่ะมันจะเป็นในเรื่องของการขอเราต้องทำอะไรเพื่อแลกเปลี่ยน แต่อธิษฐานของนัทเป็นอธิษฐานหนึ่งในบารมีสิบนะคะ